สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมและในวันนี้เนี่ยเราครับก็มาอยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดแปดจุดสอง นั่นเองนะครับผมอ่ะก็วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้ผมนะครับก็จะมาทำให้ม็อบเดินได้แบบนี้เลยนะครับผมนี่โอเคก็เดี๋ยวเราจะทำไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับนี่มาดูตัวอย่างกันเลย อันนี้ผมต่อให้เราเดินขวางมันก็จะเดินทะลุเราไปเลย หรือต่อให้เรามีสิ่งกีดขวางกั้นไว้มันก็จะเดินทะลุไปเช่นกันนะครับผมนี่วางแค่นี้พอ วืดเห็นไหมเออโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่า ซึ่ง command ก็จะมีทั้งหมดเก้าก้อนนะครับผมอ่ะเริ่มต้นของเราครับผมจะเป็นต้องวางมาก่อนหนึ่งตัว ซึ่งตัวนี้ผมจะเป็นตัวให้ buff เดินช้าสำหรับ Entity ผมอ่ะแล้วก็สิ่งที่ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งผมก็คืออ่า Entity อะไรก็ได้ผมซึ่งผมขอใช้เป็นไก่ละกันรอบนี้เนาะอืมต่อมาผมก็จะต้องมี name tag แล้วก็ anvil ด้วยนะครับผมแบบนี้เลยเนาะอ่ะโอเค จากนั้นเราก็วาง anvil มาก่อนนะครับผมอ่ะจากนั้นเราก็วางแบบนี้ ตั้งชื่อว่าเป็นอะไรก็ได้นะผมตั้งชื่อว่าไก่อ่าจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีอีกครับผมก็คือบล็อกครับผมอ่าบล็อกในการกำหนดทิศทางซึ่งผมอาจจะใช้เป็นทองใช้สำหรับทิศเหนือบล็อกเหล็กสำหรับทิศใต้ emerald สำหรับทิศตะวันออก และเพชรสำหรับทิศตะวันตกนะครับผมอ่ะจากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวนี้ผมทำแบบ tutorial ให้ดูก่อนเนาะอืมทีนี้เราก็วาง command ไปเลยผมแบบนี้ปึ๊บปึ๊บนี้นะครับ ต่อมาผมสิ่งที่เราต้องมีเนาะก็คือ redstone comparator นะครับผมอ่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นคำสั่งตัวแรกเลยดีกว่า ตัวแรกผมเราจำเป็นต้องปรับเป็น repeater เอาไว้ที่ delay ปรับเป็น ห้าสิบ ก็ไม่อยากให้ command ตัวนี้มันทำงานบ่อยไปจนเกินไปจนทำให้ map เรา lag นะครับผมอ่ะโอเค มาครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า อันนี้เราใช้เป็น effect add e ใช้ต้องกำหนดประเภทด้วยนะครับผม ถ้าเกิดคุณบอกแต่ชื่อ ถ้าเกิดว่ามันมีชื่ออะไรที่ซ้ำกันนะมันจะ มันจะบังคับเหมือนกันเลยนะครับผม อ่ะ เราก็จะกำหนดให้เป็น c h i c k e n เนาะ แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็ dot name เท่ากับ c h i c k e n แบบนี้นะครับผม อ่า ก็ประมาณนี้เลยเนาะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะ copy มันนิดนึงนะครับผม เพราะว่าเราขี้เกียจนั่นเองที่แบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็ปรับเป็น slow แบบนี้นะครับผม ปรับเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า true แบบนี้นะครับผม เพื่อจะไม่ให้เกิดเอฟเฟกต์นั่นเอง โอเค ประมาณนี้เลยเราก็ปิดไปเนาะ อ่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า ปึ๊บ ถ้าถูกต้องถ้าเกิดเราตีปึ๊บไก่จะไม่วิ่งหนี อ่า แบบนี้เลยนะครับผม อ่ะ โอเค ต่อมาผมเราจะวางมาแบบนี้นะครับผมมา มาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวนี้ผมเราจะตั้งชื่อ command ด้วยนะว่าเป็นทิศเหนือนะครับผมอ่ะโดยใช้ชื่อย่อเป็นตัว N นะครับผมอ่ะเพื่อการหลงนั่นเอง ทีนี้เราก็กดมาที่รูปบวกแบบนี้นะครับผมจากนั้นเราก็พิมพ์คำสั่งไปเลยว่า execute นะครับผมอ่ะ execute at e ซึ่งเราได้ก๊อปวางซึ่งเราได้ก๊อปมาแล้วนะครับผมเราก็จะวางไปเลยลบคำว่า effect ออกนิดนึงนะครับผม โอเค จากนั้นเนี่ยก็จะใช้เป็นนอนสามตัวแบบนี้นะผมอ่ะทีนี้เราก็จะใช้เป็นคำสั่งว่า ที พี at e อันนี้เป็นการกำหนดทิศทางการหันหน้านะครับผมอ่ะโอเค เราก็จะเริ่มต้นทำทิศเหนือเนาะเราก็ใช้เป็นขีดลบหนึ่งไม่ใช่ลบศูนย์จุดหนึ่งแบบนี้เพื่อให้มันหันหน้าไปทางทิศเหนือนั่นเอง โอเค จากนั้นเราก็ใช้เป็นนอนสองตัวแบบนี้นะครับอ่าจากนั้นเนี่ยก็ทำการกดเว้นวรรคมาทีนึง จากนั้นก็ facing แบบนี้เลยนะครับผมที่เราก็ใช้เป็นขีด แล้วก็ตามด้วยลบหนึ่งก็ขีดขีดแบบนี้เลยนะครับอ่ะแล้วก็ก๊อปมานิดหนึ่งเนาะเอาเป็น repeat เฉยๆนะผม delay สักศูนย์นะครับผมไม่ต้องใส่ก็ได้เนาะโอเค ต่อมาเราก็จะมาทำทิศใต้นะครับอ่ะเราก็ปรับใช้เป็นตัว S ปรับเป็น repeat แบบนี้เนาะแล้วก็กดวางไปเลยนะครับผมบวกนะครับผมอ่ะขอโทษขอโทษขอโทษโอเคที่เหนือเป็นบวกเนาะแบบนี้เลยเนาะส่วนที่ใต้ก็ลบแค่นั้นแหละก็คือตรงกันข้ามกันเลยเนาะมันก็ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็ปรับเป็น repeater ตอนนี้เราจะใช้เป็นทิศ west นะครับผมก็คือทิศตะวันออกนั่นเองแล้วก็วางไปเลยเนาะปึ๊บนี่เราก็จะได้แบบนี้นะครับผมอ่าเสร็จแล้วทำไงต่อเสร็จแล้วเราจะเริ่มต้นทำที่พิกัด Z เลยนะครับผมอ่ะเราลบให้ลบเลขออกให้หมดนะครับค่อยๆลบเนาะนี่แล้วผมก็จะมาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าครับ ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะอืมทีนี้เราก็จะมาใช้ facing ตรงนี้เป็นหนึ่งแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะโอเค แล้วก็ก๊อปตัวนี้ตอนล่าสุดที่เราทำมาผมแบบนี้เลยเนาะแล้ว copy แบบนี้จากนั้นน่ะตรงนี้ผมนะครับก็จะเข้ามากด repeat ตรงนี้เราก็จะปรับเป็น e นะครับผมแล้วก็แค่ใส่เป็นตัวเลขติดลบแค่นี้เลยนะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้ตรงนี้ผมถ้าเกิดเราอยากให้เป็นตรงนี้สังเกตว่าผมได้วางตัวกำหนดจุดไว้แบบนี้นะครับผมอ่ะชาวบ้านมันก็จะเดินตามบล็อกแบบนี้เลยเนาะแล้วตรงนี้ก็จะส่องไฟอ่าสลับสลับกันแบบนี้เลยเนาะโอเคมาเดี๋ยวเรามาเตรียมสร้างตัวฐานกันเลยดีกว่านี่ตัวฐานเราก็จะวางไปยังไงก็ได้เนาะก็วางหญ้าทับแบบนี้เลยเนาะหรือเป็นบล็อกอะไรก็ได้ผมไม่จำเป็นต้องเป็นหญ้าเนาะสำหรับตัวหุ่น เอ็น พี ซี ผมถามว่าเอาไปใช้อะไรได้บ้างเนาะก็เอาไปใช้ในแบบเนื้อเรื่องทั่วไปได้เลยนะครับผมอ่ะตรงนี้เราก็จะมาเริ่มต้นทำกันเลยดีกว่าเนาะตรงนี้เราก็ใช้เป็น execute at e ก็จะใช้เป็นในส่วนของ type เท่ากับอ่า chicken นะเราไม่ได้ใช้เป็น village เนาะ c h i c k e n chicken name เท่ากับชื่อเราจะใช้เป็นอ่าเราใช้เป็น chicken แบบนี้นะครับผมอ่ะ c k e n chicken แบบนี้เนาะต้องขีดแบบนี้นะครับผมอ่ะจากนั้นก็จะใช้เป็น s for block แบบนี้เนาะบล็อกบล็อกแบบไม่มี s นะครับผมอืมแล้วก็ขีดทีลบสองขีดแบบนี้แล้วก็ตามด้วยบล็อกที่เรากำหนดไว้เนาะซึ่งอันตอนแรกเป็นที่เหนือเราก็ใช้เป็นอ่า go block แบบนี้เนาะแล้วก็เข้ามาแบบนี้เลยปรับเป็น repeater always active delay สักห้าแล้วกันเนาะนี่ทิศเหนือต่อมาก็จะเป็นใต้นะครับผมอืม แล้วก็แค่แก้ชื่อบล็อกครับผมเป็นจากโกเป็น iron block แบบนี้นะครับ โอเคมา ปึ๊บ นี่มันก็จะเดินแบบนี้เลยนะครับผม นี่เลย อ่ะพอถึงตัวนี้มัน เลือกทางไม่ถูก ทำไมหนอ เราก็มาดูกันเลยดีกว่า เราพิมพ์โค้ดพิมพ์คำสั่งไม่ถูกนั่นเอง โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ